รัฐบาลบอกวันนี้เศรษฐกิจของประเทศ อยู่ในขั้นวิกฤต เศรษฐกิจประเทศอยู่ในขั้นวิกฤตแต่ใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษานักโทษเทวดาคนเดียวทำไมไม่เอาตัวไปอยู่เรือนจำซึ่งเป็นงบปกติในการดูแลผู้ต้องขัง ทวีสอดส่องหลังจากเงียบมาหลาย วัน วันนี้บอกว่าการที่ทักษิณชินวัตร อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ มันก็เหมือนอยู่ในเรือนจำ การรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นเหตุเฉพาะของผู้ที่ป่วยเท่านั้นทวีสอดส่อง กรณีของทักษิณชินวัตรมันคือการแหกเรือนจำมาอยู่โรงพยาบาลทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะมีหน้ามาอธิบายความยุติธรรมในประเทศไทยได้อย่างไร คุณเอาทักษิณเป็นตัวตั้งแล้วหาระเบียบมารองรับหาระเบียบมาอธิบาย นี่เป็นการทำตัวเป็นขี้ข้าทักษิณในขณะที่ทักษิณอยู่ในคุกอยู่เลย ไม่รู้สึกอายว่าตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหรือไง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยต้องผดุงไว้ซึ่งความเป็นธรรมในประเทศแต่นี่คุณกลับทำตัวน้อมรับคนที่โกงประเทศแบบทักษิณชินวัตร อธิบดีกรมราชทัณฑ์แถลงบอกว่า ทักษิณชินวัตรมีรายชื่อ อยู่ในเกณฑ์ที่พิจารณาพักโทษเดือนกุมภาพันธ์ ความหมายก็คือว่ากุมภาพันธ์ทักษิณชินวัตร ถูกพักโทษแน่พี่น้องครับ อัยการออกมาแถลงวันนี้สร้างความแปลกใจให้กับหลายท่าน บางคนดีใจกระโดดโลดเต้นบอกว่ามึงออกมาก็ถูกอายัดตัว พี่น้องครับ นี่คือการเล่นละครปาหี่ที่เนียนที่สุด นี่คือการเล่นละครที่มีการเขียนบทมาแบบเนียนที่สุด ละครบทนี้ถูกเขียนมาแล้วแบ่งกันเล่น อัยการสูงสุดแถลง บอกว่าสิบเจ็ดมกรา ได้ร่วมกับพนักงานสอบสวน อัยการไปแจ้งข้อหา ให้กับผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้ต้องขังเนี่ยที่โรงพยาบาลตำรวจ อัยการสูงสุดไปแจ้งข้อกล่าวหาวันที่สิบเจ็ดมกรา การแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ ถ้าผู้ต้องหาที่ชื่อทักษิณชินวัตรให้การปฏิเสธต่อหน้าเจ้าพนักงานที่ไปแจ้งข้อกล่าวหา แล้วยื่นขอความเป็นธรรมด้วยตัวเองนี่อัยการแถลงนะ การยื่นขอความเป็นธรรมต้องยื่นด้วยผู้ต้องหาเอง แล้วจะให้การเป็นลายลักษณ์อักษร แสดงว่าทักษิณชินวัตรยังมีสติสัมปชัญญะและมีร่างกายแข็งแรงใช่ไหม ปลายเดือนมกรา กรมราชทัณฑ์พิจารณาพักโทษทักษิณ ทักษิณได้รับการพิจารณาพักโทษ จะพักโทษได้อย่างไรล่ะ ก็ในเมื่อทักษิณรับผิดแต่ไม่เคยรับโทษเลยใช่ไหม ทักษิณรับผิดสำนึกผิด แต่ไม่เคยรับโทษ อายัดตัวได้ก็ปล่อยตัวได้ เมื่ออายัดตัวแสดงว่ามีการปล่อยตัวใช่ไหม ถ้าคุณขออายัดตัวแสดงว่าคุณมีการปล่อยตัวนักโทษ ประเด็นของคปท.คือไม่ให้มีการปล่อยตัวทักษิณชินวัตร วันนี้เราคัดค้านตั้งแต่คุณจะพักโทษ ทักษิณชินวัตรยังไม่เคยรับโทษแล้วจะได้รับการพักโทษไปได้อย่างไร เพราะว่าสิ่งที่อัยการแถลงนั้นเป็นข้อยืนยันในตัว เป็นข้อพิสูจน์ในตัวอยู่แล้วว่าทักษิณชินวัตรร่างกายแข็งแรงดีแล้วมีเหตุผลอะไรต้องเอาทักษิณชินวัตรค้างอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจล่ะ อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนปัจจุบัน นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจคนปัจจุบัน ปลัดกระทรวงยุติธรรมคนปัจจุบัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทวีสอดส่องคนปัจจุบัน คุณกำลังร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มันไม่สายที่ต้องเอาทักษิณกลับเรือนจำในวันนี้ นับจากวันนี้ถึงยี่สิบสองกุมภา ถ้าทักษิณสำนึกตัว สำนึกว่าต้องรับโทษในสิ่งที่ตัวเองทำ กลับเรือนจำหนึ่งวันสำนึกในความผิด แต่ที่ผ่านมาคุณกระทำย่ำยีต่อกระบวนการยุติธรรมมามาก บริหารประเทศคุณก็เกิดการคอร์รัปชัน มาวันนี้อยู่ในเรือนจำยังคอร์รัปชันกระบวนการยุติธรรมแม้แต่เวลาที่อยู่ในเรือนจำ คุณใช้ความรู้ที่เรียนอาชญาวิทยามาวางแผนสร้างบทละครหนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจทางคดีเพื่อคลี่คลายความกดดันทางสังคม ที่ต้องแจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนเพราะว่าผู้ต้องหายังไม่ได้ปฏิเสธการสอบสวน ยังไม่ได้รับข้อเท็จจริงจากผู้ต้องหา เมื่อผู้ต้องหาชี้แจงข้อเท็จจริง อัยการพิจารณาอีกรอบอาจจะไม่สั่งฟ้องก็ได้นะพี่น้องครับ ถ้าทักษิณชินวัตร ทำเรื่องแก้ต่างตัวเองสร้างข้อเท็จจริงใหม่ขึ้นมาแล้วยื่นให้อัยการ พิจารณากับสิ่งที่อัยการทำรูปคดีมา อัยการอาจจะมีมติไม่สั่งฟ้องทักษิณก็ได้ในอนาคต นั่นแสดงว่า ถ้าอัยการไม่สั่งฟ้องทักษิณก็ไม่ต้องถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสอง การออกจากเรือนจำวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ จึงเป็นการออกมาแบบฟรีๆไม่ต้องติดคุก อัยการแถลงวันนี้ชัดเจนมากอัยการทำหน้าที่เหมือนทนายทักษิณชินวัตรเลยวันนี้ แทนที่จะแก้ต่างให้ประเทศเหมือนชี้นำทางคดีให้กับทักษิณชินวัตร ขนาดศาลสั่งตัดสินนะวันนี้นะให้ติดคุกทักษิณยังอยู่นอกคุกได้ เห็นเส้นทางที่เขาปูมายัง ดังนั้นเนี่ยคปท.คัดค้านมาตั้งแต่ต้น ไม่ใช่เรื่องของอายัดตัวเราไม่ได้ดีใจเรื่องอายัดตัว ไม่ได้ดีใจในคดีข้างหน้าเอาคดีปัจจุบันเอาเวลาปัจจุบันทักษิณต้องกลับเรือนจำบัดนี้เดี๋ยวนี้ บทละครบทนี้ร่วมเล่นกันหลายคน ทั้งข้าราชการประจำ อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนก่อน นายแพทย์ โรงพยาบาลราชทัณฑ์คนก่อน มีที่ไหนพี่น้อง มีที่ไหนที่หมอพิจารณา ร่างกายตรวจร่างกายผ่านโทรศัพท์ ประเทศไทยมันไปไกลมากขนาดนั้นเลยเหรอ ตรวจอาการผ่านโทรศัพท์ ตรวจร่างกายทักษิณผ่านโทรศัพท์ มึงจับชีพจรกันตอนไหนวะ นี่ประเทศไทยก้าวหน้าทางการแพทย์เมื่อยี่สิบสองสิงหาพอก้าวหน้าเสร็จ ผ่านมาหนึ่งวันกลายเป็นล้าหลังทันทีรักษาทักษิณไม่หายเลย จากก้าวหน้าสูงสุดสู่ต่ำสุด โอ้วงการแพทย์ไทยสามารถทำได้นะ ผมนึกว่าทวิภพอะ เปิดประตูเข้าออก ยุคหน้ายุคหลังได้ไอ้นี่วงการแพทย์ไทยทำให้เห็นว่า วันนี้กูก้าวหน้าวันหน้ากูก้าวหลังได้